วันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวนะคะ ลูกหมากปีกนกล่างนะคะ ของรถ ISUZU D MAX นะคะ วันนี้จะเป็นเกรด ตัวนี้จะเป็นเกรดตองห้าแท้นะคะ ตองห้า Japan ค่ะ ตองห้า ตองห้าญี่ปุ่นแท้นะคะ งานญี่ปุ่นงาน Japan นะคะ ก็สำหรับนะคะ Isuzu รุ่นนี้นะคะ เราก็จะใช้ได้กับ D MAX สี่คูณสองนะคะ สี่คูณสี่ ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้กับ Dragon Eye นะคะ Dragon Eye สอง สองพันแปด นะคะ สี่ ดับเบิลยู ดี นะคะ แล้วก็ Chevrolet Colorado นะคะ ใช้ด้วยกันได้ค่ะรุ่นนี้นะคะ ก็ปี ศูนย์หก นะคะ ศูนย์หก ศูนย์แปด นะคะ หนึ่งสอง ใช้ได้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูสกรูนะคะ ตัวสูงเตี้ยได้หมดเลยค่ะ รูนะคะ มีรูสี่นะคะ สี่รูนะคะ ด้านหน้าจะเห็นชัดกว่านะคะ เดี๋ยววัดก่อน สิบสอง มิลนะคะ รูน็อตตรงนี้ สิบสอง มิลนะคะ ทั้งสี่เลยนะคะ ส่วน ตรงนี้ระยะห่างนะคะ ตัวบนจะ ห้าสิบ มิลค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะ ห้าสิบแปด นะคะ ห้าสิบแปด มิล หกสิบแปด นะคะ ไม่ใช่ ห้าสิบแปด หกสิบแปด ค่ะ หกสิบแปด มิลนะคะ แล้วก็สกรู ตัวนี้ สิบแปด นะคะ สิบแปด มิลนะคะ เฉียงๆแบบนี้ค่ะ ก็ลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นตองห้าญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะขายหน้าร้านนะคะ ตัวละแปดร้อยบาทนะคะ